3 เทคนิคที่เปลี่ยนผิวโทรมให้สวยเนียนใสและไร้ฝ้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้เอาประสบการณ์ตรงของเกดเองค่ะ เอามาเล่าสู่กันฟัง ปีนี้ 49 ปีนะคะ อายุ 49 ใกล้เลข 5 เข้าไปแล้ว ต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวประสบการณ์ใช้ครีมคือเยอะมากๆ จากที่เคยหน้าหมองคล้ำ มีกระมีฝ้ารอยดำๆจุดด่างดำบนใบหน้ามีนะคะ ต้องบอกเลยแล้วก็ดูแก่ก่อนวัย ผิวแห้งกร้านด้วย เพราะเราเนี่ยชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างเกดเองก็จะชอบว่ายน้ำกีฬากลางแจ้งเที่ยวทะเลอะไรต่างๆเนี่ยชอบมากๆ ทีนี้ไม่เคยดูแลผิวได้ถูกวิธีเลย ตั้งแต่วัยมหาลัยไม่ได้แต่งหน้านะคะ ไม่เมคอัพ บำรุงแทบไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะมีบ้างที่ใช้ของคุณแม่บ้างในตู้เย็นเจออะไรก็ใช้แค่นั้น กันแดดไม่เคยทาเลย ทีนี้อยากจะมาแชร์กันค่ะว่าจะทำยังไงบ้างให้ผิวของเราดีขึ้นได้ ผ่านวันที่เลวร้ายได้ เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องปรับปรุงตัวยังไง วันนี้ต้องแชร์กันเลยนะคะ ข้อแรกครีมกันแดดสำคัญจริงๆค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ในช่วงของเกดเนี่ย ช่วงวัยมหาลัยที่บอกว่าไม่ได้ทาครีมกันแดดน่าจะคล้ำมากๆ ผิวแห้งกร้านเลย พอไปทำงาน เราเองต้องเจอแดด เพราะว่าเป็นการตลาดเนาะออกไปลุยกลางแจ้งบ้าง การที่เราจะทาเมคอัพต่างๆเนี่ยแล้วไม่ทาครีมกันแดดจะเห็นเลยเป็นร่องลึกๆ แล้วทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า สมัยก่อนย้อนไปเมื่อ 20-30 ปีก่อน กันแดดดีๆ ไม่ค่อยมี ต้องบอกว่ามันมีไม่กี่ยี่ห้อให้เลือก แล้วทาเข้าไปไม่ค่อยเหมาะกับผิวของเรา และอากาศเมืองไทย เพราะมันเยิ้ม มันย่อง แล้วก็เหนียวมากๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งนะที่เกดเจอมากับตัวเป็นปัญหากับตัวเองเลย จึงไม่ค่อยทา แล้วก็ทาน้อยมาก ไม่มีประสิทธิภาพในการกันแดด สิ่งที่เจอนะคะ พอเราไม่ทาครีมกันแดดต่อเนื่องกันเป็น10 ปีอย่างนั้น ก็คือตั้งแต่วัย 20 กว่าจนถึง 30 กว่าเนี่ยไม่ค่อยได้ทาเลย สิ่งที่เกิด ริ้วรอยร่องลึกเริ่มมา ผิวแห้งกร้านมากๆ จุดด่างดำมาแล้วหน้าหมองคล้ำ เวลาถ่ายภาพคือเห็นเลยหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าดำจะไม่ค่อยชอบเวลาออกกล้องนะคะ ถ่ายแล้วมันไม่ออร่าไม่ประกายแต่มันจมเลยค่ะ หน้าคล้ำสุดๆ เพราะเราเป็นคนผิวเหลืองและดูดแดดมากๆ เวลาไปทำกิจกรรมกลางแจ้งว่ายน้ำเที่ยวทะเลน่าจะคล้ำไว ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนนะคะ กันแดดสำคัญมากๆ ต้องทาทุกวันและต้องทาให้ถูกวิธีด้วย ถ้าใช้ชนิดครีมต้องทาให้ถึง2ข้อนิ้วชี้แบบเยอะๆอย่างนี้ เต็มที่เต็มเหนียวไปเลย เพราะทาน้อยเท่ากับไม่มีประสิทธิภาพ ในการใช้ยาต่างๆที่เราใช้กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นยาลดไข้หรืออะไรมันยังต้องมีโดสเนาะปริมาณที่ถูกต้องผู้ใหญ่กิน2เม็ดอันนี้ก็เช่นกันผิวหน้าเราแบบนี้พื้นที่เท่านี้คุณหมอก็มีการคำนวณมาแล้วว่าจะต้องทาถึง2ข้อนิ้วชี้แบบนี้จึงจะมีประสิทธิภาพในการกันแดดและเราก็ต้องทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมงด้วยอันนี้เทคนิคเลยนะคะข้อแรก ข้อ 2 เลือกกินค่ะอาหารที่มีประโยชน์ช่วยเรื่องผิวก็คือในกลุ่มวิตามิน A C E แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระ พยายามเลี่ยงอาหารที่หวานๆของทอดของมัน อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะพอเราลดเรื่องของหวานๆเช่นน้ำเครื่องดื่มที่มันจะต้องใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อมลดออก เราก็จะมีผิวหน้าที่ดีขึ้นเพราะว่าผิวเราไม่อักเสบลองดูเกดเองจะเข้าวัยทองต้องบอกว่าสิ่งที่เราเลือกกินนะตัวเครื่องดื่มเกดจะเลือกเป็นน้ำเต้าหู้ไม่หวานไม่ใส่น้ำตาล น้ำมะพร้าวอันนี้ก็หวานธรรมชาติอยู่แล้ว วันนี้กินอะไรวันนี้กินน้ำอะโวคาโดก็คืออะโวคาโดปั่นไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อม แล้วนมที่ใส่เข้ามานะคะคือนมจืดพอปั่นออกมาแล้วมันก็คือมันอร่อยนะต้องบอกว่ากินง่าย ช่วยเรื่องผิวด้วย สิ่งเหล่านี้ที่กินจะเห็นไหมคะว่าช่วยในเรื่องของเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยอย่างตัวอะโวคาโด ช่วยเพิ่มไขมันดีมะพร้าวหรือว่าน้ำเต้าหู้ก็จะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยเพิ่มความเป็นสาวเพราะว่าเราเองใกล้วัยหมดประจำเดือนต้องบอกว่าฮอร์โมนมันก็จะลดน้อยลงทำให้ผิวพรรณเนี่ยก็จะเหี่ยวแห้ง เกิดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าแก่ต้องบอกเลยกระบวนการภายในมันจะรวนหมดละทั้งเรื่องของความหงุดหงิดนอนยากเหงื่อออกง่ายพวกนี้สามารถเสริมได้ด้วยอาหารการกินอย่างที่เกดบอกว่าเราก็เลือกเลยเป็นน้ำเต้าหู้น้ำมะพร้าวหรือว่าจะเป็นเต้าหู้ก็ได้นะก้อนๆอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็เสริมโปรตีนอย่าให้เหี่ยวอย่าให้โรยค่ะตัดพวกของมันของทอดของหวานออกไปช่วยได้นะคะแล้วก็เลือกผักใบเขียวเช่นผักโขมบรอกโคลีถ้าเป็นผลไม้ที่เกดจะแนะนำนะคะพวกกลุ่มตระกูลเบอร์รี่ ส้มฝรั่งพวกนี้วิตามินซีสูงก็จะดีค่ะ 3นะคะบำรุงอย่าได้ขาดถ้าเราจะหวังพึ่งคลินิก มันจะทำได้ทุกวันไหมไม่ได้นานๆทีเราถึงจะได้เข้าคลินิกใช่ไหมคะถ้าเป็นกลุ่มคนที่ชอบนะส่วนเกดเองเน้นเลือกแบบบำรุงได้ทุกวันก็คือทาครีมบำรุงเราจะทาได้ฟินๆเลยทั้งเช้าและเย็นการบำรุงทุกวันมันเหมือนการสะสมทรัพย์ เหมือนกับการที่เราดูแลตัวเองทุกวัน ดีกว่านานๆทีเข้าคลินิกไปฉีดนั่นทำนี่ไปเลเซอร์นะคะ อันนั้นคือคุณนานๆทีทำได้ แต่ว่าถ้าเราจะดูแลทุกวันนี่แหละบำรุงสำคัญที่สุด ถ้ามีเม็ดสีเมลานินขึ้นมาละ มีฝ้ากระจุดด่างดำก็ให้เลือกสารสกัดที่มีอัลฟาอะบูติน ตัวนี้จะไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำดีมากๆสำหรับคนที่เป็นกลุ่มมีฝ้ามีกระนะ ลองหาดูอัลฟาอะบูตินดีมากๆ และกลุ่มที่เติมน้ำให้ผิว อันนี้ก็จำเป็นกลุ่มที่ทำให้ผิวเราแข็งแรง วิตามิน B3 ไนอาซิไมด์พวกนี้เพิ่มทำให้กำแพงผิวเราแข็งแรง ชั้นผิวแข็งแรง คอลลาเจนก็จะไม่หายค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ เคล็ดลับดีๆตรงนี้ก็มอบให้ทุกคนค่ะสำหรับใครที่เป็นฝ้า หน้าไม่ใส หน้าหมอง มีริ้วรอยด้วยวันนี้เกดแนะนำ3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำเอาอยู่ เขาจะไปที่สาเหตุของฝ้า ก็คือเรื่องของการสร้างเม็ดสีเมลานิน ตัวนี้เขาจะไปยับยั้งกระบวนการที่สร้างเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ลด เม็ดสีเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันจางลง รวมไปถึงสารสกัดที่ใช้นะคะ ก็ปลอดภัยมากๆ อัลฟาอะบูติน รากชะเอมเทศ tranexamic acid กลีซีนซอจา ส่วนตัวที่เติมน้ำให้ผิวก็คือ saccharyl isomalate ที่กักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง ยังมีไฮยาลูรอน แต่เติมคอลลาเจนเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ Wrinkle Fill ที่ริ้วรอยร่องลึกต่างๆ มันก็จะตื้นขึ้น เวลาทาอันนี้ลูกค้ายังบอกเลยว่า feeling แรกทาเข้าไปปุ๊บ ครั้งแรกที่ใช้ผิวหน้ากระชับตึงทันที เพราะเนื้อเซรั่มตรงนี้มันไม่เหนียวไม่กอง ทาปุ๊บซึมฟึบเข้าผิวหมดเลยนะคะ ไม่เหนียวกองหน้าผิว และก็บำรุงลึกถึงข้างในค่ะ โดยใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด หลังล้างหน้าเสร็จตอนเย็นนะคะ ก็ให้ทารอบแรกทั่วใบหน้ารอบ 2 ทา 3 จุดที่มีฝ้ามีกระตัวนี้ยังมีวิตามิน B3 ไนอาซิไมด์วิตามิน B5 อะลาโทอิน ช่วยลดอาการแสบแดงแสบกร้านฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็สร้างกำแพงผิวให้แข็งแรงด้วยสำหรับกลุ่มคนที่ แพ้ง่ายแพ้สารมาก็แนะนำเลยตัวนี้ใช้ได้ค่ะ ถัดมานะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวเนี้ยเกด love เลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกผลิตภัณฑ์ของเราที่ทำมา เนื่องจากว่าที่บอกเลยว่าใช้แล้วมันไม่ตอบโจทย์ กันแดดที่มันเหนียวเนี่ยทำให้เราไม่อยากทาทุกวันหรือทาน้อย มันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพ จึงทำตัวกันแดดเป็นเนื้อ BB ที่เนียนใสเกลี่ยง่าย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมค่ะ ทา 2 ข้อนิ้วก็ใช้ได้เป็นเดือนนะคะ สุดท้าย ตัวสบู่ค่ะ ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ตัวนี้จะมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดนี้เซตนี้ 3 ชิ้น ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย นี่เลยนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY ค่ะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสนะคะ นี่เลย 3 ชิ้นนี้เอาอยู่ค่ะ